สวัสดีเจ้ายายมอนชกุล
เจ้าวัดดีเจ้า ครับ เอาความหัวมันนั่น
<laughs> ป่ะ ตอนเช้าเจ้า
แต่งก็มันกันมันจะที่นะ
จะไปเก็บมะละกอนะเจ้าพอดีจะไปกรุงเทพเนาะ ชกุลปิดเทอมแล้วชกุลปิดเทอมหรือยังครับ
นี่นะครับ
ชกุลจะเก็บมะละกอไปฝากป้าที่กรุงเทพ
เอาดอกนี่ไปโรยเนอะ
ฮะ
เอา ลูกใหญ่ๆเนาะ เอาลูกใหญ่ๆเนาะ เอาไป เอาไปให้ป้าต่ำเนอะ
เป็นมะละกอไปตำ
เรามาเที่ยวเบาก่อนเนี่ยเราไป
เจ้าเราก็เจียวแหวสักหน่อยไปกับกินกันน้ำพริกเนี่ย เอา
เอามะละกอก่อน
กี่ต้นนะมีกี่ต้น
เอาลูกใหญ่เหรอ
เนี่ยอันนี้ก็ปลูกอะไรต้น
เอาลูกใหญ่ๆนี่กะว่าจะได้
ไหน
เอาลูกใหญ่ปะ
เออเอาติดมันยาวๆน่ะ
ยาวๆก็คืออันนี้กะ
เออนั่นนะ
มันอย่างหน่วยเก้าเดียวกันทำไมมันมี แกนน้อยแกนยาวแกนใหญ่
อันนี้เป็นพันธุ์แขกนวลเจ้า
มันกระเทย
ดู
ถ้าแกนใหญ่นี่ผมเอา
แบบนี้เป็นกระเทยนี่แหละ
เอาที่เอานั่น
เออแบบนั้นนั่นแหละ
เนี่ยเนี่ย
อันนั้นไม่เอาอันนั้นปล่อยกินซุกไปเลย
ปุ้นเอาปุ้นของนะ
ได้สามเก้าน่ะอันนั้นเป็นพันธุ์กินซุก
เอาติดปุ้นอันนี้ อยู่สู้กัน แกนใหญ่มาเอาเองนะติดน้อยนี่
นี่เป็น ใบใหญ่แหละใหญ่หมอ
ป๊าด พอสกุลหมดเจมอนปลูกหมดแกะมานี่
เออ จางๆอะลูก
เอาพอละเอาเป็นนี่มันน้อยนะปะ
ลูกน้อยๆให้ไหนติมันซับให้ไหน
นี่
เออเอาลูกน้อยๆเนี่ยมันจะได้ลูกมันจะได้ขยาย
นี่เนาะ
ใช่
โอเค อ้าว เอาเป็นเอาต้นปุ่น
ต้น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 
แล้วมันมีต้นปุ่นเห็นไหมเนาะถ้าไผ่เอาเชือกไปฟันนั่น
อืม อืม
จะไปจะได้น่ะนี่ไหม
มาเพกะอันมาเพกบ่อัน
ลูกเอาไปลูกเอาเอาไปเลย ลองเอาไปเยอะ
ชกุลมีหน้าที่ยกอ่ะ
หมด
ยกมาลูก
หมดของใครอ่ะโอ้หมดเดือดแล้วนั้น
เอาไผ่เอาถุงมาใส่อย่างนะ
หมดเนี่ย
เอาถุงมาปั้นปั้นปั้นซุกอะ
สงสัยจะตาจวนหมายอย่างมัน
มาไม่ซุกแต่อันนี้มันเออต้นนี้อย่ามาแกนกลมๆเนาะ
ไปหมายไว้นี่วะ อ๋อท่านเก้าสามเก้าหนาเนาะ เนี่ยได้เอาเนาะเอาเนาะมีอยู่หน่วยยาวมีกระลูก
เจ้า เอาเอาจางๆออกมาให้มันดูนั่นหน่อย
อ้าวแกนนี่
โอ้ยมาไงกันเนาะ
เอาไปป้าเอานี่เนาะ
เจ้า
เอาเอาลูกเอา
จางๆออกมันจะได้แบบมาเตะเขาจะได้ขยายได้ เออนะ
เอาไปไว้กล่องไว้ปุ่นกับมันนักไปลูกอ่ะโอ้ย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 
ไหน อันนี้เป็นทำไมมันเป็นรูปแบบนี้แม่ อ่ะอันนี้เอาไปเหี่ย
ไปให้ป้าขายเลิกไปนี่ละหัวฮะ โอ้หลานกูนี่เนาะ
จางๆออกอ่ะ
หัวตุ๊บกันต้องเอา กันนี่เนาะ
เออนั่นนะจางๆออก ขยาย
เออมันจะได้นั่นน้อยเนาะ เอาสุกุลมาหาติย้ายลูก แค่นี้มันเป็นอย่างนี้เนาะ เออทำไมมันเหมือนกันเนาะ โดยโต๊ะเดียวกันแต่ทำไมมันเป็นอย่างนี้
เอาใส่ถุงเลยแม่
ไปถึงแล้วจ้ะ
เจ้าเดี๋ยวเฮ้อเอ็มมายกเอามันนักละ
เอาเอาออกมา ไม่หรอก
ยกแป้กาไว้หั่นเดี๋ยวเฮ้อใจมายกเอาเตอะ
นี่เนาะ อาจะเอาผมก็
เหล็กเก้านึง
จะมอนรู้ว่าเก้าไหนสุกุล
แล้วจะเข้าไป หนัก
ฮะ
ไปก่อน ลงไปก่อนโอ้จะได้เพี้ยวหญ้าเพี้ยวผงแล้ว เท่านี้
เปลี่ยนเป็นต้นนี้
ไปเจ๊เก้านี่เขาจ้างเก้านี่ก็
ต้นใดก็นิ่มใจอ่ะ
ไม่ใจแล้วเอาเก้าไหนก็
ก็นี่มันเป็นฮอลแลนด์ฮอลแลนด์แม่มันบ่ใจเตี้ยกินดิบกินสุก
เขาจ้างเอาหมอ นี่กินซุกอะ
เจ้า
โอ้ อันนี้ก็
อันนี้เป็นฮอลแลนด์โอ้ยมันสุกแล้วนี่นั่น
เอาไปก่อน
อ่าอ่าเอาแกนสุกไปกินก็ได้
เอาซุกไปจะไปกินเนอะเอาไปให้หลานไปเอา
ชกุมมาครับ
เออเหมาะขนาดนี้ เนี่ยอันเอาไปขายนะแกนแกนได้ยี่สิบบาทนะเนี่ย
ลูกละสาว
เดี๋ยวไปขาย
ลูกละยี่สิบกะ
เอาแอมก็เป็นซุก
อ่ะไปสองลูกก็พออ่ะ
อ่ะ
พอดีเผื่อได้ลงทำบุญล้านเหรอ
อืมก็เอาไปกะ ถ้ากลับมานี่แล้ว
อืมเนาะฝั่งนี้มันเหลืองหมดแล้วนะอันนั้นเป็นมะกอหัวเหลืองนะที่แม่กับต้องลุ่มมันน่ะเออเนี่ยไปตำส้มไปกู้มักจ้ะนะ
อันไหน
ลุ่มนะ
อันนี้
เออ
เอานี่กะ
เจ้า
จะเอาก็
อ่ะเอาเห็นลูกอ่ะ
ก็นี่เหลืองแล้วนะจะซุกแล้วนะนี่นะ
เอออันก็ไหวก็ได้แล้วแต่ถ้าแม่ไว้กินซุก
มันมีซุกแล้วนะ ซุกเอาไปแล้ว
ถ้ามัน จางลูกมันมันได้เอ็งเป็นห้องว่าสางสางเก้าสางหน่วยมันน่ะ อันนั้นก็อันนั้นก็หน่วยนั่นน่ะ
อ่ะ
อ่ะพอ
เอาอันนี้ฟองกะเตี๋ยล้ำ
อันนั้นเป็นฮอลแลนด์แม่
เอาเมากะ
หมอแหละ
เจ้าเอาล้ำล้ำไป
อ่ะ แล้วแต่ลองมาเก็บพอสักหน่อยอ่ะเผื่อมันลอง
มันทีล่ำใจแม่จะเอาออกไอ้มันได้นี่นะลูก
อ่า เออเอาอันหน่วยที่มันซ่อนอยู่ข้างในให้นั่นไหมไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ซ้อนซ้อนอยู่ข้างในเออหน่วยนั้นเอาออกเลยมันจะได้บ่นั่น เออ
เอาไปให้นายเพียจัว จัวกินกะ
เออมัน
เอาแล้วมันทีแล้ว เอาสกุลมากำลูกเอา
อ่ะพอละ
เอาจีอีตัวเนี่ยไปพูดเห็นนะ
หน่อย
ในผม ทำได้
ฮะ
พอละ
ลูกน้อยๆเดี๋ยวกล่องไว้นี่กันนะเจ้าเนาะ
เอาไป
ไป เดี๋ยวจะกลับก่อนนะเจ้าขอบคุณที่รับชมจนถึงท้ายคลิปเจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีเจ้า
ไปกลับก่อนเนาะ
ไป บ๊ายบายเอาจุกุนท่าหน่อยป้อย้ายหน่อยลูก มาป้อหน่อยครับ
บอก
ป้อ ป้อย้ายหรือป้อดอกไม้ตะจวนเนาะ